สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมในทุกๆวันนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำไส้อั่วโดยที่ไม่ต้องใช้ไส้กันค่ะ มาม่าจะใช้เป็นแผ่นแป้งเวียดนามนะคะนำมาห่อแทนไส้กันค่ะ สูตรไส้อั่ววันนี้นะคะ รสชาติหอมอร่อยถึงเครื่องถึงแกงมากๆเลยนะคะ เข้มข้นมากๆเลยค่ะ และที่ดีไปกว่านั้นก็คือทำง่ายนะคะ แล้วก็ห่อง่ายไม่ต้องงอไส้เลยค่ะ วัตถุดิบส่วนผสมมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมในส่วนของเครื่องแกงมาม่าก็จะใช้เป็นวิธีปั่นนะคะ มาม่าจะใช้พริกแห้งนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เม็ดนะคะ นำไปล้างทำความสะอาดแช่น้ำจนนิ่มแล้วนะคะ แล้วก็นำมาปั่นค่ะ จากนั้นใส่กระเทียมลงไปค่ะ มาม่าใช้เป็นกระเทียมจีนอยู่ที่ประมาณ หก กลีบนะคะ จากนั้นใส่ข่าค่ะ มาม่าใช้เป็นข่าอ่อนอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชิ้นค่ะ จากนั้นเราจะใส่ตะไคร้ตามลงไป มาม่าใช้ตะไคร้นะคะ หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้อยู่ที่หนึ่งต้นนะคะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ สองหัว กะปิอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ปั่นผสมเสร็จเรียบร้อยก็ออกมาได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปปรุงแล้วก็ผสมเพิ่มกันค่ะ มาม่าจะปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ อยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นมาม่าจะบี้บี้นะคะ ตัวน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ตัวน้ำปลาเนี่ยคลุกผสมให้เข้ากับเครื่องแกงกันก่อนนะคะ พอเข้ากันดีแล้วมาม่าก็จะมาเติมผงขมิ้นลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มสีค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นตัวขมิ้นที่เป็นแง่งๆก็ได้นะคะ นำมาปั่นรวมกันค่ะ พอผสมเข้ากันดีแล้วมาม่าก็จะใช้เป็นเนื้อหมูบดนะคะ อยู่ที่ สามร้อย กรัมค่ะ จากนั้นมาม่าจะเติมผักชีลงไปค่ะ กะปริมาณเอาตามความชอบเลยนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ จากนั้นเราก็คลุกผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอคลุกผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะพักไว้ค่ะ มาม่าจะพักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆรีบก็สามารถนำไปห่อได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมาเริ่มห่อกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมน้ำค่ะ แล้วก็นำแผ่นแป้งเวียดนามของเรานะคะ ลงไปชุบน้ำกันก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็นำส่วนผสมของเราใส่ลงไปตรงกลางได้เลยค่ะ กะปริมาณให้ดีนะคะ อย่าให้ก้อนใหญ่จนเกินไปนะคะ ไม่งั้นเวลาเรานำไปทอดหรือนำไปย่างเนี่ยจะทำให้สุกได้ยากนะคะ จัดส่วนผสมได้ที่แล้วเราก็มาม้วนกันเลยค่ะ มาม่าจะพับตรงขอบด้านข้างเข้ามาก่อนนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พับจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ รัดให้แน่นค่ะ เสร็จแล้วก็ม้วนขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาสวยงามนะคะ จากนั้นเราจะนำไปพักไว้ก่อนบนภาชนะนะคะ บนภาชนะมาม่าแนะนำว่าให้ทาน้ำมันพืชลงไปบางๆนะคะ แล้วก็วางตัวไส้อั่วของเราลงไปค่ะ เพื่อเวลาเราจะนำไปทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ ตัวไส้อั่วของเราเขาจะได้ไม่ติดภาชนะแน่นนะคะ จะได้นำออกได้ง่ายๆค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเลยนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทอดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณไม่ต้องเยอะมากนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไส้อั่วของเราวางลงทอดได้เลยค่ะ มาม่าแนะนำว่าอย่าวางติดกันนะคะ เพราะว่าตัวแผ่นแป้งเขาเป็นข้าวเจ้านะคะ เขาจะเหนียวค่ะ ถ้าวางชิดเกินไปเขาจะติดกันนะคะ แล้วก็จะทำให้ไส้อั่วของเราเนี่ยเละแล้วก็ดูไม่น่าทานนะคะ ทอดพลิกกลับด้านไปเรื่อยๆนะคะ จนไส้อั่วของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เหลืองกรอบทุกด้านแล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ไส้อั่วของเราเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาหั่นดูด้านในกันนะคะ ด้านในก็สุกกำลังดีนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นเครื่องแกงมากๆเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะมีไส้อั่วไว้ทานกันแล้วค่ะ รสชาติเนี่ยอร่อยเหมือนซื้อเขาทานเลยนะคะ ที่สำคัญคือทำง่ายค่ะ แล้วก็ห่อง่ายๆไม่ต้องง้อไส้เลยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ ถ้าถูกใจมากๆ มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ